การฝึกพลิกตะแคงตัว การฝึกพลิกตะแคงขวา เป็นการเตรียมพร้อมของร่างกายก่อนฝึกลุกนั่ง เพื่อลดอาการเจ็บและกลัวจากการเคลื่อนไหว วิธีการฝึก ให้ผู้ป่วยอยู่ในท่านอนหงาย ชันเข่าทั้งสองข้าง งอเข่าซ้าย เหยียดขาขวา ใช้เท้ายันที่นอน เพื่อขยับตัวไปทางด้านขวา มือซ้ายจับขอบเตียงด้านขวา พลิกตัวไปทางด้านขวา การฝึกลุกนั่ง กระตุ้นให้ลุกนั่งอย่างรวดเร็วหลังผ่าตัด การลุกนั่งเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนการฝึกยืน เดิน เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย วิธีการ การจัดท่าทางและการลุกนั่งบนเตียง ให้ผู้ป่วยพลิกตะแคงตัวไปด้านที่ต้องการจะลุก ใช้มือหรือหมอน กอดประคองแผลผ่าตัด ตะแคงตัวไปด้านที่ต้องการจะลุก งอเข่า งอสะโพก ทั้งสองข้าง หย่อนขาสองข้างลงข้างเตียง แล้วใช้ศอกยันตัวลุกขึ้นนั่ง การออกกำลังกายโดยการควบคุมการหายใจ ระยะแรกๆหลังการผ่าตัด ผู้ป่วยมักหายใจตื้นและเร็ว เนื่องจากยังหายใจด้วยตนเองไม่สะดวก และเจ็บบริเวณแผลผ่าตัดที่หน้าอก การฝึกหายใจจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง การฝึกการหายใจที่แนะนำได้แก่ การหายใจโดยใช้กล้ามเนื้อกระบังลม และการฝึกหายใจโดยใช้ทรวงอกส่วนล่าง เนื่องจากผู้ป่วยหลังผ่าตัดหลายราย หายใจไม่ลึกพอ ทำให้เกิดภาวะปอดแฟบได้โดยเฉพาะบริเวณปอดส่วนล่าง หลังผ่าตัดผู้ป่วยมักหายใจตื้นและสั้น การหายใจสอนแบบห่อปาก เพื่อช่วยลดอัตราการหายใจจากเร็วให้ช้าลง ภาวะแทรกซ้อนทางระบบหายใจที่มีแนวโน้มเกิดขึ้นจากการผ่าตัดหัวใจ 1. ภาวะปอดแฟบ เกิดจากการถูกจำกัดการเคลื่อนไหว หายใจสั้นและตื้น มีสิ่งอุดตันในหลอดลมเล็กๆ ทำให้ถุงลมในปอดตีบ และการระบายอากาศไม่เพียงพอ ส่งผลให้ระดับออกซิเจนในเลือดแดงลดลง อาจทำให้เกิดภาวะขาดออกซิเจนจนหมดสติได้ 2. ภาวะปอดอักเสบ เกิดจากการที่ไม่สามารถไอขับเสมหะออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนเกิดการสะสมของเสมหะ ทำให้เกิดการติดเชื้อที่ปอด โดยเฉพาะในผู้สูงอายุจะพบได้บ่อย 3. ภาวะถอดเครื่องช่วยหายใจไม่ได้ เป็นผลต่อเนื่องมาจากการเกิดภาวะปอดแฟบและปอดอักเสบ ทำให้ผู้ป่วยไม่สามารถหายใจเองได้ การฝึกหายใจเพื่อเตรียมตัวก่อนผ่าตัดหัวใจ ช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนหลังการผ่าตัด เพิ่มความยืดหยุ่นของการขยายตัวของผนังทรวงอก เพิ่มการระบายอากาศ และการแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจน ป้องกันภาวะปอดแฟบ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของกล้ามเนื้อในการหายใจ มี 4 วิธี ดังนี้ 1. ฝึกการหายใจแบบใช้กล้ามเนื้อกระบังลม วางมือสองข้างลงบนหน้าท้องบริเวณใต้ลิ้นปี่ สูดลมหายใจเข้าทางจมูก ช้าๆ ลึกๆ ให้ลมดันท้องป่องออก หายใจออกทางปาก เป่าลมออกช้าๆ ยาวๆ ให้ท้องแฟบลง ทำ 5 ครั้งต่อรอบ ทำทั้งหมด 2 รอบ ควรฝึกหายใจทุกๆ 1 ชั่วโมงที่ไม่ได้นอนหลับ 2. ฝึกการหายใจแบบเป่าปาก นั่งพิงพนัก หรือนอนศีรษะสูง โน้มตัวไปทางด้านหน้าเล็กน้อย หายใจเข้าทางจมูก และออกทางปากปกติ จำนวน 2-3 ครั้ง หายใจเข้าทางจมูก เต็มที่ นับ 1 ถึง 2 ในใจ จากนั้นหายใจออกทางปาก ในลักษณะเป่าปากจู๋ ช้าๆ ให้ลมค่อยๆออกมา นับ 1 2 3 4 ทำจำนวน 2-3 รอบ สลับกับหายใจปกติ 3. การฝึกหายใจโดยเน้นการขยายตัวของปอดส่วนล่าง วางมือสองข้างไขว้กันประกบลงบริเวณชายโครงด้านล่าง สูดลมหายใจเข้าทางจมูก ช้าๆ ลึกๆ ให้ลมดันชายโครงบานออกทางด้านข้าง หายใจออกทางปาก เป่าลมช้าๆ ยาวๆ ให้ชายโครงแฟบลง ทำ 5 ครั้งต่อ 1 รอบ ทำทั้งหมด 2 รอบ 4. ฝึกการหายใจร่วมกับการเคลื่อนไหวทรวงอก วางมือสองข้างแนบไว้ข้างลำตัว ยกแขนสองข้างขึ้นไปทางด้านหน้า พร้อมกับสูดลมหายใจเข้าทางจมูกช้าๆ จนสุดช่วง ลดแขนสองข้างลงข้างลำตัว พร้อมกับเป่าลมออกทางปากยาวๆ ทำ 5 ครั้งต่อ 1 รอบ ทำทั้งหมด 2 รอบ การฝึกการไออย่างมีประสิทธิภาพ การดมยาสลบทำให้ผู้ป่วยหลังผ่าตัด มีการสร้างเสมหะเยอะกว่าปกติ ทำให้มีเสมหะคั่งค้างในปอด การไอเป็นเทคนิคการรักษาที่ช่วยขับเสมหะออกจากหลอดลม ช่วยลดภาวะแทรกซ้อนจากปอดอักเสบติดเชื้อ นั่งหรือนอนศีรษะสูง โน้มตัวไปทางด้านหน้าเล็กน้อย วางหมอนลงบนหน้าอกบริเวณแผลผ่าตัด วางมือสองข้างบนหมอน กดบริเวณเหนือแผล และใช้แขนโอบกระชับรอบทรวงอกไว้ หายใจเข้าทางจมูก และออกทางปากปกติ จำนวน 3 ครั้ง ครั้งที่ 4 ให้สูดลมหายใจเข้าลึกๆเต็มปอด แล้วกลั้นหายใจไว้ 2 วินาที จากนั้นไอออกมาอย่างแรงและเร็วทันที ตามด้วยการหายใจเข้าออกตามปกติ การฝึกหายใจโดยใช้อุปกรณ์ การฝึกหายใจโดยใช้อุปกรณ์ หรือไตโฟ เน้นการฝึกการหายใจเข้าลึกสุดและค้างไว้ ซึ่งสามารถวัดปริมาตรหรือความเร็วของการหายใจ การใช้ IS หลังผ่าตัดสามารถเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อการหายใจ เพิ่มปริมาตรการหายใจ และเพิ่มความอิ่มตัวของออกซิเจนในร่างกายได้